กูเลยแล้ว
เชิญค่ะเชิญเสด็จค่ะคุณนายสองคุณนาย หัวหยงหัวหยองไปหอบถีบมาเวียดมาอีกแล้วค่ะมาเยี่ยมน้องทรายนะคะ มาดูสถานการณ์อ่ะลงมาที่หญิงไม่ลงเหรอคะ อ่ะเชิญค่ะเสด็จค่ะ ป้าค่ะมาเปิดประตูให้กับบลงเนาะคุณนาย
มาเล่าอะไรมันเที่ยวรับนายอยู่นะกู
เฮ้ย
เมื่อยได้ขนาดกูเปิดเพลงดังๆว่าวน้ำทุกทางอะไร
ผ่าปิดปากเข้าโรงพยาบาลผ่าปิดปาก
ปากก็อยู่นี่ไงไม่ให้พูดเหรอพูดก่อนสิ
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะมาเยี่ยมอาการบ่าวอ่อยค่ะมาเยี่ยมอาการน้องทรายข่อยก่อน
โอ้ยเมื่อยเลยเนาะ โงกลับมา
จะเป็นใดแล้ว
ส่องเบิ่งใส่รถก่อนค่ะ
ขากลับกลับมาเยี่ยมอีกเพราะว่าเมื่อกี้ไปธุระมา
โอ้ยหน้านี่ไปมูลเพราะแม่นขั้นมีของแตกๆเราไปใจ
ปริมูล
ตอนหนึ่งนั่น
ของมาตะไกลเป็นนี่จะเป็นของแตกพูดพูดเด้อ
โอ้ รอดเถอะ
ว้ายที่นอนไป
ทีนี่ไปนอนที่นอนพระเจ้าได้
เออ ของข้าเจ้า
ยืมนอนกันเด้อติ หานาที
ยืนนี่เด้อนอนโลด
เอา
หาที่
ยืมเด้อนอนรถหานาที
ยังคือง่ายแท้
ตื่นมาตื่นมาบ่ย่างแก๊กอย่าง ตื่นมาอันนี้บ่ย่างแก๊กอย่าง
บ่แม่นบ่เบิดสภาพ
โพดว่าโพมึง
เนาะเพราะสิว่านางเมาแห้งบ่แม่นค่ะขี่รถแล้วฉันอยากนอน
ขนาดฮ้อนๆได้ยังอยากนอนสู
ปกตินะ ปกตินะซ่อนเขาแล้วก็หลับ ครับเองแล้วก็บุบบุบค่ะ
รถนะหัวชันหัวคอนอยู่กันลับแง่นี่กันรับจะเป็นผลรับผลรับโพ
ปะปะไปบอกอาการมันกัน อยู่บอนเก่าบ่
กินข้าวมาจันละพัน ฮะ ฮะ เงินบ่แม่นเงิน
กูผมมีเงินไปตลาดมืออื้อ
อย่าเว้าเด้อสิ
ฮ่า
ไอ้สูเมื่อไหร่กูได้
ฮ่าฮ่า ฮ่า
โอ้ยเพิ่นบ่มีเงิน
ได้
ฮ่า
ไปตลาด
เออ
เฮ้ยศูนย์ศูนย์เจ็ด
กูมีเงินไปตลาดอะไรมือ
โอ้เดี๋ยวเงินมากับเขาเดี๋ยวมากับเขา
นั่นได้อีนี่กูให้มึงนั่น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 
มึงสิเอาเวลาใดมึงจะเอาเวลาใด
คันมึงกูเสีย คันมึงกูเสียเพิ่มนะ
มึงสิจะเวลาใด สี่ห้าหกเจ็ดถูก
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเลย
ของเขาอีกจัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยเด้อหรือเด้อ
เข้าโรงพยาบาลใช้ผ้าปิดปากด้วยจ้า
จัดไปเลย
ไม่
ไม่กลัวหรือไง
หุบปากกัน
กลับมาเยี่ยมอีกรอบ ยังอยู่ห้องรวมคือเก่าบ่
นั่งแล้วเก็บ
ก็สิเอิ้นเจสียังย่างก็คือผู้ชายสุดกับสุดผู้ชายเนาะ เอิ้นบักสีแล้วก็แล้ว
ตายใส่สุกผู้หญิงอีบ่า
อ้ายณัฐพลแล้วก็แล้ว
สวัสดีค่ะสบายดีค่ะกลับมาอีกรอบสองค่ะ
นั่งได้
อ้ายณัฐพลแล้วก็แล้วเฮ้ยหัวเฮ้ยหัวมันนะกันมันเป็นคนขับรถเลย เฮ้ย
ใช่ครับบอ
หางนกหางนก หางนกหางนก
มาแล้วมาใหม่ จะหนาเก่า
รังนกแท้จากอะไรวะ
จากต้นไม้ครับ
เปิดเปิดปิดประตูห้ามเยี่ยมหรือปะจ๊ะ
เยี่ยมไปได้ไหมยังไงเรานอนปก มันงานกลางคืน
ให้มันนอนอยู่บ่
คุณหมอคะ เอานะเอามาลาไปตรวจให้ได้นั่งรับใน เอานะอันนี้ไปตรวจให้ได้นั่งรับใน นะครับรถกา รับในเด่นที่ไหนยิ้มแย้ม บอ
จะเป็นยิ้มเปื่อยๆแล้วปะสู
เรามีอาการอย่างน้อยนี่เขานั่งขึ้นรถแหละ
สบายดี
ที่เมียนอน เมียนอนเฝ้าไปได้ได
สิไปเจาะบอก
ดีขึ้นอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่แห้งเลย
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นแล้ว
หน้าใสแล้ว
เนี่ยสิว่าเช้าหรือว่าใส่
มันขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
หรอ
ว่านั่นนี่แล้ว มันเหมือน
ช่วงค่ำๆแล้วเนาะมันจะบอก
แห้งกันน้อยแห้งกันน้อยพี่
เจ้าพาหน่อย
ฮะ
เจ้าพาหน่อย
คันเอื่อยเพิ่นกาสิใส่แว่นกะบ่ได้ถอด
แห้งกันน้อยเออ
เข้ากันเลย
เออ มื่นก็ได้แลนแลนเมื่อน่ะบื้อ ให้กำลังใจเจ้าของ
จะเป็นยิ้มเสียสิอีกซะเออ
ตกลงโดย คนไข่นอนเป่าคนบอกไข่
เอาเลย <laughs>
คนบ่ไข่สิสู้นี่
คนไข่อันนี้เปื่อยๆมันคนบอกไข่พันว่า
อ๋อยมานอนเฝ้าร้อยบ่
ก็นอนเฝ้าประมาณ
เฮ้ยมันยิ้มได้เลยหยาใสเลย
มื้อแรงนี่เลยตั้งเบิ่งมื้อแรงหมักไข่กลางคืนน่ะบ่ได้นอนคอยน่ะ
แม่มันขึ้นเนี่ยมันคืนไหน
คืนกลางคืนน่ะแม่นบ่ได้นอน
คัน
ไข่ยุงมันขึ้นกลางคืน
คันคันมื้อแลงบ่มีอาการคันบ่ไข้บ่หยังก็คิดว่า
เย็นเวลากระโตก็ได้
เซา คิดว่าเซานะคันมื้อแลงบ่ได้เป็น
แล้วไปล้างกระโตเลยนะเปลี่ยนเครื่องใหม่
อะไรเป็นไง
อาบน้ำบ่อย่าเฝ้าอาบได้
ล้างเสร็จอ่ะ
เขาต้องใส่น้ำเกลือแล้ว
มื้อแลง
มาแรงเพิ่นวะ
มื้อแลงเพิ่นเด้เพิ่นเตรียมยา
เพศอยู่นี่นะ
เพิ่นเบิ่งอาการก่อน
กี่ว่าสิไปได้ เพิ่นเพิ่นใส่น้ำเกลือน้ำเกลือน้อยๆเองดอก
เออมันยาฆ่าเชื้อมันเป็นยาฆ่าเชื้อกระปุกน้อยอะ
อ่ะ
เบิดดีแล้วกระปุกน้อยๆแหละเป็นยาฆ่าเชื้อ
หลายคนน่ะบ่กินน้ำมะพร้าวหลายคนบ่กินจักสิเอาตัวใด
คอมเมนต์มาให้กินหลายได้
แต่ว่าหมอบอกให้ไปกินหาน้ำมะพร้าวมากินแล้วมันช่วยล้างสารพิษ
แม่น้ำผ้ามันล้างสารพิษ
ที่จริงแล้วน้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์
อือหลายคนก็ว่าบ่กินเด้อว่า
น้ำมะพร้าวนะมันล้างสารพิษนี่นะแบบความเป็นจริงแล้วนะ
จักสิไปบ่ได้บ่
ทางไทยเขาจะบอกว่า
เพิ่นว่า
เพราะว่าอะไร
มันอาจสิบ่คือกัน
หมอเพิ่นก็ให้กินบ่
ก็สิได้อยู่นี่ต่อนะคะเว้านะคะอีปูเจ้าของซ่องนะคะสิได้อยู่นี่ต่อค่ะสิบ่ได้เข้าไปโรงพยาบาลเมืองแหละค่ะเพราะว่าตอนเย็นเพิ่นสิใส่น้ำเกลือให้เนาะจ้าเนาะ
แม่นที่แรกว่าสิเอาไปแขวง
มันใสเลยเด้หน้ามันใสเลยเมื่อกี้ยังซีดเลย
แต่ว่าตอนแรงๆมัน
อาจสิกลางคืนเด้อคันช่วงอันส่ำนี้น่ะ
มันใสตอนนี้มันใส
คือเช้านี่แหละ
ตอนมาเมื่อกี้เรียงเอออยู่
แบบ มันแบบมันเฮ็ดให้เราสลาใจหั้นเด้
นอนเฝ้า
<laughs> น่าสะ
ฉันน่ะก็เคยเป็นแต่ฉันบ่ได้มาหาหมอค่ะ
เอาคือเจ้า
โอ้ยเขาจับหมอไปหาหมอผี
เฮ้ยเฮ้ยมึงบอกเอาคือกูปีที่แล้วได้
หมอทำเลยจับนะ
ไปเอากระพุกมาต้มแล้วกูเข้าโรงพยาบาลกับกูตายนะ
อ้าวก็มึงบอกว่ามึงไข่อันไข่ยุง
ก็บ่ซื้อมาไม่มาแน่
เออ
เออมันไปขายยงขายยืดซื้อ
มันบ่มีขายเจ้านี่นะ
ไม่ขายเนี่ย
หาซื้อ
ไปก็ได้ริ้วไปหอดสุยแล้วก็ริ้วมาเลย
ฉันบ่ได้เข้าตลาด
บ่
ฉันไปกินข้าว
ยังตัวเมืองแท้ๆมีขานหานขายมาก
เข้าไปในตัวเมืองค่ะ อิซีริค่ะ สามรอบในเมืองค่ะ
มันพาหลงทางไปทะเลบอเลยแกงกอกแกงกอก
ๆลงใน ลงในสาย สวรรค์บ่ โอ้ยเก่งกอกน้อยๆก็ได้
แกงกอก
เป็นคำ
อยากให้กู
เพื่อจะฮอดสุย
เพื่อจะฮอดฉุย
เออ อย่าว่าถ้าเป็นมาแต่แบบปักเซนะลงหกชั่วโมง
หกชั่วโมงสามขึ้นเรียน
กูจนศูนย์ กูสิถามคนก็บ่ให้กูถามสิถามอิซิริ เป็นอะไรคะอิซิริ
คิดมันขึ้นกันเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย อีซีซิรีนี่แล้วพาหลงหกชั่วโมงนั่น
ตอนแรกเราบ่จักเราบอกว่าถามอิซิลิน่ะไหมอืมพอกูยกกับอิซิลิถามคนค่ะไปดิ ยกขึ้นมาจะแตก
พาหลงหกชั่วโมงกับอีซีซิรีนี่แหละ
เธอหนึ่งกับบักบักแป๊บมันลาบแล้วอีซีซิรินะ มันแบบบ่เคยขับรถเมื่อยจะเถื่อ
มันมักให้อ้อมนะอีซิรินะ
วันหน้าเนี่ยก็ร้อย
มันพาเส้นตรงเลย
ได้สีเดี๋ยวอยู่นั่นนี่ได้สีเดี๋ยวอยู่นั่นนี่
มันพาเส้นหลักที่มันมีใน Google Map อะไรที่เลย
ไปทางไหนไปทางไหนเอาไปจ่อๆนั่นเลยเดี๋ยว นี่ก็นอนอย่างเดียว
คือบอกให้มึงเลี้ยวขวา
บอกมาทำมาเมื่อกูสีเลย
มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วเนาะมื้อ
อาจจะเมื่อหรือสิเผาลูกเคยลูกชาย
เมื่อ
เมื่อบอกนึกว่าสินอนเผาลูกชาย
มือไม่ก่อนไม่
อืม แม่กับอีหยังก็ลืม จะลืมปิดประตูเขาบอก
ปิดอยู่โทรศัพท์มันเสียบไว้
เอาตกลงแล้วนางสิเมื่อน้ำบ่
อาจจะเมื่อให้เขา
เมื่อ
ไปมืออื่นมาใหม่
เผากันเอง
เออฟังเบิ่ง
เพราะว่าไอ้พี่น้องทาง ออยก็
เออเราก็
นั่งมามา
ถ้าพ่อได้เสมอละ
ยากคือกันแหละคันนั้นใครก็ให้พอมันก็นั่งรออยู่
เต็ม แล้วก็เมื่อก็เมื่อพร้อมกันเลย
ใครกันแล้วนะเนาะ
ตะกี้ว่าสิมาพร้อมเขาอัน
แล้วจะช่องคนหกมาแล้ว
ยามแรกก็เขามาส่งข่าว
ยากเป็นผู้เฒ่าอะไร
ทางนี้ก็บ่มีคน
บาปเราไปมา
กเสลามาส่งมันใกล้กว่าเฮา
อืมอืม อืมอืม
ไปซื้อน้ำกินจังม่วงแล้วก็ปิดเราจะ
จะให้เด้ออ่อยมาแรงนะจะเฮ็ดจำอ่อยแย่ได้
โอ้โห
ได้
อันนี้มันซื่น
มันซื้อมือแรง
อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดตอนมันซ้ำออยเมียมัน
คืนแล้ว
ทำมาไหนทำมา
จะคืนละสัมภาษณ์ดีกว่ารายละเอียดก็ได้
แต่มันซ้ำออยเมียมันแต่มันสิให้ อ่อน <laughs> เห็นแล้ว
มันไข่น้ำได้พี่น้องกลางคืนเลยเป็นตูด
ขยะเพิ่นเป็นนะ เสียงน้อยๆนะโอ้โหหนาว
กลางคืนเลยสะบั้นหนาวนะ มันไข่ขึ้นนะ
สำลูกได้ผัวก็สำได้ลูก
เออ
ยังยังไม่ได้กันยังอยากได้
บ่บอกเคล็ดลับอะค่ะ
แม่ แม่
ได้ผัวสำได้ลูกเบาค่ะ เออ
พอดีแต่ว่ามันมาดูดนมให้
และ เนาะ
มันมาดูดนมให้
แม่เป็นบ่
ก็จะได้ก็ ตัวแข็งดึง
มันไข่ตกกับข้าวมันคนหัวควันมาว่า
ถึกใจ ถึกใจ
อีหลาขึ้นแนวทางหนามาเบิ่ง จะเตือนพีด้วยลูก สุกุลอยากนอนครับรถโอ้ย
แต่ว่าตอนนี้บ่มีอาการอะไรยังไงแต่ว่า
พี่ไปนอนข้าง ไปนอนข้างเธอมาละ
กินเขามาเลยจ้า
บ่เมื่อย
ดีขึ้นเลยแบบเย็นเบิดละ
ปกติละ
โหโทอะไร
แต่มันมันรู้สึกแบบว่าอยากคือว่าเหืออยากออกแต่มันบ่ออกมันค้าง
มึงกินเนี่ยมันคือไปหากินอาหารรูๆเลย
มันแบบ ก็คือหูคนมันปิดเนี่ย
ก็ตัวจะบอก
ตัวอะไรแต่มันงงอีกมัน
แบบว่าเหืออยากออกแต่มันบ่ออก
หลายสองพันเนาะ
เหงื่อออกก็มีแห้งและไข้อะ
เอากินเวลาเนี่ย
ถ้าจะไปกินห้องอะไร
มันก็เหี่ยวสี่เถื่อหาเถื่อ
มันเกลือแร่ มึงไปเสียเงินเสียเงิน
อ๋อขับสาร
จะไปกินเกลือแร่คุณบอก
ก็ใส่นอนจะคืนเนาะ
คัน คันมื้อแลงนี่แบบคันพูดมื้อแลง
แต่ว่าคันเราไปนอนห้องส่วนตัวเพิ่นบ่ให้ไปบ่
ฟัง
คันมื้อแลงนี่
เพิ่นว่าให้อยู่พี่ก่อน
บ่ไข้บ่หยังก็มื้ออื่นก็อาจสิเซา
เปิดมาให้รอฟังอาการไปเรื่อย
อืม
อ๋อ
ขึ้นอยู่ความเรา
ๆเพราะว่าต้องติดตามอาการจากใกล้ชิดนะเด้
เพอห้องรวมมันสิแยกไปทางนั้นต้องได้เอิ้นตลอด
อืม สิได้เอิ้น
อาชิได้เอิ้นนะเด้พี่พี่เพิ่นเพิ่นเที่ยวเที่ยวเขาหมอก็อยู่ไกล
เที่ยวมาอยู่แล้ว อยู่บ่อนนี้เพิ่นก็สิเที่ยวมาเบิ่ง
โอเคค่ะพี่น้องครับผมเป็นอย่างไรค่ะหน้าใสแล้วค่ะนี่ค่ะ
หน้าตาชิซึมๆฟังเบิ่งมื้อแลง
เมื่อกี้ยังหน้าเหลืองอยู่
ฝากเบิ่งมื้อแลง
ฟังเบิ่งมื้อแลงนี่
เอฟ ซี ก็เป็นห่วงหลาย หน้าใสแล้ว
เพื่อ
จอยเพิ่นเห็นกันจอย
ทรมานขนาดสองคืน
ข้อยก็สิโชว์หย่อนน้ำหนักลงโคกๆไป
<laughs>
บ่ได้รับได้นอน
มีแห้งแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้าปกติแหละแต่พังเบิ่งมื้อแลงว่ามันสิอากาศสิขึ้นบ่ว่าไข้มันมักขึ้นยามมื้อแลง ตอนนี้ก็สิได้เมื่อแล้วนะคะมื้ออื่นจึงว่ากันใหม่ ก็ใส่สองผัวเมียเพิ่นเฝ้ากัน
เมื่อสิเมื่อแวเฮือนมึงน่ะมีหยังให้กิน
แม่รวยก็สิเมื่อฮะ
บ่ สิเมื่อแวกินอิหยังเฮือนมึง มีหยังให้กิน
กินหยังดีวะ
มีอะไรล่ะ
สิมีหยังข้อยบ่ตำบักหุ่ง
ตำหุ่งเผ็ดๆก่อนสิเมื่อ
เนาะ เนาะ ไปแวะกินตำบักหุ่ง
เอาได้พี่นาง เมื่อนี่ห้ามรับนะ กูบ่ไหวเลยนะจะได้บ้าไกลน้อยพูไปนะ
บอกให้หน่อย มึงจวดเอามันบ่ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ
สบายดีนะพี่น้องค่ะ
เราจะไปแวะเฮือนสติโอเคค่ะไปตำบักหุ่งแซ่บๆกิน
เออตำมะฮงเผ็ดๆให้มันกินให้มันสว่างก่อนจังเมื่อนี่ นะคะ